สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูมะปราง ในรายวิชาภาษาไทย อยากรู้ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้กันแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น แจกลูกสะกดคำกันนะคะ ยอไอใย จอไอใจ หอไอใส หอไอไห ไม้โทให้ บอไอใบ หอมอไอไหม ไม้เอกใหม่ ต่อไปเป็นบท 20 ม้วนจำจงดีนะคะเด็กๆ สังเกตไหมคะว่าตัวอักษรที่เป็นสีจะใช้สระไอไม้ม้วน ซึ่งทั้งหมดนี้มี 20 ม้วนค่ะ มาเริ่มฝึกท่องจำกันเลยนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่า 20 ม้วนเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง ช่องแรกค่ะ หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ ช่องที่สองนะคะ หอมอไอไหม ไม้เอกใหม่ ช่องที่สามนะคะ หอไอไห ไม้โทให้ ช่องที่สี่นะคะ สออะสะ พอไอไพ ไม้โทไพ สะไพ ช่องที่ห้าค่ะ ชอไอชัย ไม้โทใช้ บรรทัดที่สองนะคะ ช่องที่หนึ่งค่ะ ฝอไอไฝ ไม้เอกไฟ ช่องที่สองจอไอใจ ช่องที่สาม สอไอใส ไม้เอกใส ช่องที่สี่ค่ะ หอลออุงอหลง หอลอไอไหล หลงไหล ช่องที่ห้าค่ะ คอรอไอใคร ต่อไปบรรทัดที่สามช่องที่หนึ่งนะคะ คอรอไอใคร ไม้เอกใคร ช่องที่สองบอไอใบ ช่องที่สามสอไอใส ช่องที่สี่ดอไอใด ช่องที่ห้านอไอใน ต่อไปบรรทัดที่สี่นะคะ ช่องที่หนึ่งชอไอชัย ไม้เอกใช่ ช่องที่สองค่ะ ตอไอไต ไม้โทใต้ บอไอใบ ไม้โทใบ ช่องที่สี่นะคะ ยอไอใย และช่องสุดท้าย กอลอไอไกล ไม้โทใกล้ จบแล้วนะคะ 20 ม้วน คำที่ใช้สระไอไม้ม้วน จะมีแค่ 20 คำเท่านั้นค่ะ
สำหรับภาระงานในสระไอไม้ม้วนนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 68 ถึงหน้า 70 ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่กับครูมะปราง ในคาบหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะ